กัปตันครับผมตอนนี้เรือของพวกเราพร้อมแล้วครับผม
ทำดีมากทหารชิกกี้ เอาล่ะงั้นก็ใกล้ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะออกเรือไปตามล่าหาสมบัติในตำนานกัน
เฮ้ยมีแอคโคส่วนตัวด้วย สมกับเป็นกัปตันจริงๆ
แน่นอนอยู่แล้วทหารชิกกี้แล้วนายเตรียมของทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหมล่ะ
พร้อมครบจบในที่เดียวขึ้นเรือได้เลยครับผม
แต่ก่อนที่เราจะขึ้นเรือเราก็ต้องชวนน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้มาขึ้นเรือไปกับพวกเราด้วย
โดยการ
กดไลค์กดไลค์รัวๆๆๆๆๆเลย
และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งด้วยจะได้มาทันคนแรก
ใช่แล้วเอาล่ะอย่ามัวเสียเวลาอยู่เลยพลทหารชิกกี้พวกเราต้องรีบออกเรือไปตามล่าหาสมบัติกันแล้วเพราะพระอาทิตย์จะตกดินแล้วยังไงล่ะ
รับทราบครับ Let's go
Let's go เอาให้เราไปพลทหารชิกกี้หน้าที่ของนายก็คือขึ้นไปอยู่บนเรือนั่น
โอ้รับทราบครับเดี๋ยวผมไปรอบนเรือนะครับ
ดีมากแล้วทิ้งฉันไว้ตรงนี้โชคดีล่ะเอาล่ะต่อไปก็เป็นทองเอาทองมาวางขายตรงนี้โอ้โห50 เหรียญรวยละอย่าไปบอกเจ้านั่นกันแล้วกัน รวยละฉันเอาล่ะฉันขายเสร็จแล้วต่อไปฉันจะไปหาน้ำมันให้พวกเรา
รับทราบครับกัปตันฝากด้วยนะครับ
เอาล่ะซื้อถ่านเลยคิดว่าน่าจะได้สักประมาณ3ก้อนตอนแรกยังไงถ่านก็สำคัญที่สุดถึงเราจะเป็นกัปตันที่โลภมากแต่เราก็เป็นกัปตันที่โลภมากที่ใจดีอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเอาละพลทหารชิกกี้ฉันได้มาแล้ว
ว้าวสุดยอดไปเลยครับกัปตัน
เอาละงั้นก็ลุยเล
Let's go
ย วู้ฮู้
ยาฮูว่าแต่เรากำลังจะเดินเรือไปที่ไหนกันเหรอกัปตัน
เราจะออกไปที่ทะเลที่เรียกว่ากรีนไลน์
กรีนไลน์อย่างนั้นเหรอ
ว่าแต่ชิกกี้นายอยู่ที่ไหนอะ
อ๋อก็ผมอยู่ข้างบนตรงนี้ครับ
โอ้โหตกใจหมดเลยนึกว่านายหายไปแล้วอะเฮ้ยชิกกี้นั่นภารกิจแรกของนาย
อะไรเหรอครับ
ลงไปจัดการเจ้าซอมบี้น้ำนั่นซะ
โอ้โหซอมบี้น้ำเหรอเนี่ยเรายังไม่ได้ออกไปที่ทะเลใหญ่เลยนะเนี่ย
จัดการเลย อู้ อู้
เดี๋ยวนะกัปตันครับเจ้าที่น่าตกใจกว่าซอมบี้น้ำอ่ะมันคือข้างหลังผมมากกว่าไหมนะ
ไม่มีอะไรน่าตกใจอย่างนั้นหรอก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
เฮ้ยมันคือหนวดปลาหมึกยักษ์ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยใช่ที่ไหนเรานั่นแหละเครื่องเล่นยังไงเราคิดมากนะเราเนี่ย เฮ้ยงั้นฉันจะนำไปก็ได้นี่เห็นกับความสงสัยของนายนะเนี่ย
โอ้โหสมกับเป็นกัปตันจริงๆเลย
โอ้โห ชมอีกแต่ละชอบจริงๆเอาล่ะถือค้อนไว้ให้ดี
สมกับเป็นกัปตัน กัปตันครับเจ้านั่นมันจะไม่ทำร้ายเราใช่ไหมขอรับ
จะบ้าหรอมันไม่มีทางสักหน่อย
ว้า
ตึงตะตึงตึงไอ้ตะตึงตึงตึงอะไรหรอฉันมาเต้นเฉยๆอ่ะ
เฮ้ยกัปตันหนีก่อนผมอีกเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยไม่ได้หนีนายจำผิดหรือเปล่าฉันแค่แบบว่าเฮ้ยจะบอกให้นายเห็นระวังนะ
โอ้โหอย่างนี้นี่เอง
โอ้
เฮ้ยว่าแต่เจ้าเมื่อกี้นี้มันคืออะไรกันน่ะมันลงไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เอาละก็เป็นอย่างที่นายสันนิษฐานเอาไว้นั่นแหละพลทหารชิกกี้นั่นน่ะคือหนวดปลาหมึกยักษ์ยังไงเล่า เรื่องมันมีอยู่ว่ามีเหตุการณ์เมื่อหลายร้อยปีก่อนมีปลาหมึกยักษ์เฝ้าสมบัติอ่ะมันออกมาอาละวาดแล้วก็ตามล่าเหล่าพวกคนเดินเรือทั้งหลายนะสิใครที่ออกเดินเรือไปไม่เคยมีใครกลับมาได้เลยอ่ะ
โอ้โห โอ้ยโหน่ากลัวชะมัดเลยอะ
ใช่แล้ววันที่ทุกคนตายก็มืดอย่างนี้แหละ
อ๋อแล้วตอนนี้มันมืดแบบนี้แล้วเราเพิ่งเจอหนวดปลาหมึกแล้วเราจะไม่ตายเหรอกัปตัน
ฮ่าฮ่าฉันมีของดียังไงก็ไม่ตายหรอกรู้ไหมคืออะไร
คืออะไรครับ
เหยื่อล่อสีส้มฉันดียังไงล่ะ
เอ๊ะมีเหยื่อล่อแบบนั้นด้วยเหรออยู่ไหนอะ เอ๊ะ
โอ้ยยังไม่มาก็โชคดีนะล่ะถ้าโผล่มานายก็จัดการด้วยแล้วกันนะชิกกี้
เฮ้ยโอ้โหกัปตันครับอย่าทิ้งผมอย่างนั้นสิเฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยโอ้ย
ทำไมซอมบี้ตัวนี้สีส้ม
โอ้ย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 กัปตันอันนี้ผมเอง
เอ้ย เอาอย่างนั้นเหรอแหมเอ้ยนายก็ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
โอเคเติมเชื้อเพลิงเรียบร้อยไปต่อเลยกัปตัน
ลุย
โอ้ยเดินทางตอนกลางคืนนี่มันตื่นเต้นชะมัดเลยอะ
ฮ่าฮ่าแต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะมีฉันอยู่ทั้งคนยังไงเล่า
คือกัปตันจะบอกว่าถ้ามีเจ้าตัวปลาหมึกยักษ์เมื่อกี้ที่โผล่มากัปตันจะจัดการมันเองใช่ไหมขอรับ
เดี๋ยวฉันจัดการเองสบายสบายหายห่วงนายสามารถนอนหลับตาแล้วลืมตื่นขึ้นมาก็ไปเกิดอีกโลกหนึ่งได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นเขาเรียกว่าตายแล้วเกิดใหม่แล้วกัปตัน
เฮ้ยใช่เลยเฮ้ยเฮ้ยชิกกี้น้ำมันจะหมดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกัปตันขับเรือยังไงเนี่ยน้ำมันหมดไวเกิน
เฮ้ยถังน้ำมันมันรั่วหรือเปล่านายไปเจาะถังน้ำมันใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้โหกัปตันโทษไปทั่วหมดโอ้
โอ้ยมาอย่างโอ้ยโอ้ย
ยโอ้ยโอ้ย
น้ำมันไหลโจ้
โอ้กัปตัน
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะวุบ
ด้านขวางมีอะไรเรืองแสงอยู่ด้วยเฮ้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 ย
เฮ้ยแล้วเรือล่ะใครขับอ่ะชิกกี้
โอ้ ทิ้งเรือไว้ก่อนเหมือนจะเป็นม้าเรืองแสงนะกัปตัน
โอ้โห เก็บมา
แล้วมันเอาไปทำอะไรอะ Luxury One Time Use สามารถใช้ได้ครั้งเดียวแล้วมันใช้ทำอะไรอะ
ว้าย
ว้ายเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ก็จะบาด เอ้ย
เข้าข้างหลังอย่างนั้นเหรอ
ฉันว่าน่าจะไปขายเฉยๆแล้วมั้ง
งั้นเอาไปขายดีกว่ากัปตันอ๋อเหมือนว่าจะเป็นหมู่บ้านเก่ารกร้างนะมีโบสถ์ด้วย
โอ้อย่างนี้ก็หมายความว่าก็ต้องมีของนะสิ
เฮ้ยมีของแบบนี้อาจจะมีสมบัติก็ได้
เฮ้ยต้องขโมยให้หมดเลยอ่ะฉันจะขโมยให้หมดเลย
เอ้ยสุดยอดสุดยอด
เฮ้ยเห็นไหมเห็นนั่นอะไรไหมแสงที่กำลังวิบวับอยู่ตรงพื้นนั่นน่ะมันกระทบสายตาฉันมันต้องเป็นของอะไรที่ขายได้แน่เลยอ่ะ
แต่ก่อนอื่นเราต้องจัดการเจ้าพวกดาวพวกนี้ก่อนเฮ้ยจ้ะ
นี
นี่แน่ นี่แน่
่ว้าวนั่นอะไรอ่ะ
แบนเดดอะ
สุดยอด
เฮ้ยเฮ้ย กัปตันโอเคหรือเปล่าผมได้ยินเสียงปืน
เฮ้ยฉันโอเคโอ้ยชิกกี้มาดูนี่แล้วปืนเต็มไปหมดเลย
โอ้โหโอ้ยปืน shotgun ด้วยแหละกัปตัน
โอ้สุดยอดดีนะไม่เจอปืนช็อต feel
เอ๊ะ
ช่างมาเถอะ
เอาแหละผมเก็บ shotgun มาแล้วมีกระสุนอยู่แค่6 นัดเองอะ
ว้าวชิกกี้ข้างในนี้มันเหมือนจะมีของอะไรที่มันแพงๆนะเนี่ย
โบสถ์ใหญ่ขนาดนี้ต้องมีบ้างแหละกัปตัน
โอ้ขโมยขโมยให้หมดเลย
โอ้กัปตันกระเป๋าผมเต็มแล้วอะแต่ตรงนี้มีของให้เก็บอีกอะ
ก็คืออะไรอยู่
มันคือไม้กางเขน
โอ้ยไม้กางเขนสีทองอาจจะขายได้แพงก็ได้นะชิกกี้
งั้นเดี๋ยวผมถืออันนี้ไปเอง
นี่ถือ shotgun เลยเป็นไงดูเป็นแบบว่าผู้นำขึ้นบ้างหรือเปล่าอ่ะ
สุดยอดเลยสมกับเป็นกัปตัน
แต่นายถือไม้กางเขนใส่ฉันอย่างเงี้ยเหมือนฉันเป็นผีเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ เช็ค
อะไรอะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยกัปตัน
ไอคนบาปเอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้นี้ไม้กางเขนโดนตัวของกัปตันแล้วมันก็ตูม
โดนนายนั่นแหละนายเป็นผีใช่ไหมเนี่ยบอกความจริงขึ้นมาเลยนะ
เฮ้ยกัปตันนั่นแหละเป็นผีใช่ไหม
เฮ้ยนายถือไม้กางเขนแล้วฟ้าก็ผ่าใส่นายอ่ะ
แต่กัปตันโดนไม้กางเขนแล้วกัปตันโดนฟ้าผ่านะ
เฮ้ยไม่จริงอ่ะสิ่งที่ฉันเห็นก็คือมันผ่าใส่นายนั่นแหละ
เฮ้ยพูดอย่างนี้กัปตันเป็นตัวปลอมใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยแกนั่นแหละตัวปลอมโถ่สงสัยมานานแล้วโอ้ยเอาไงอ่ะ
เฮ้ยอย่ามาพูดอย่างนี้กับผมนะเฮ้ยเฮ้ยเอาไงเอา
อบรุนเลยเนี่ย
เฮ้ยเห็นไหมล่ะยิงยังไงก็ไม่ตายเนี่ย
โอ้นายก็ไม่ตายเหมือนกันน่ะ
โอ้ย
โอ้โหเนี่ยหน้าบากขนาดเนี่ย
นี่ไงกัปตันก็หน้าบากเหมือนกันนะเห็นไหมอ่ะ
น้อยแน่
เอ๊ะ
มันเปลืองกระสุนเหมือนกันนะสิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ย
กระสุนผมเหลือแค่นัดเดียวอ่ะเอาเป็นว่ารีบไปที่เมืองต่อไปกันดีกว่ากัปตันเรามัวแต่เสียเวลายังไม่ถึงเมืองแรกเลยเนี่ย
เออก็นั่นน่ะสิของก็ยังไม่ได้ขายตอนนี้ก็เต็มกระเป๋าแล้วด้วยอ่ะแต่ว่าน้ำมันของพวกเรามันไม่พอหรือเปล่าเอาล่ะเอาของวางไว้ที่นี่ดีกว่ากระเป๋าเราจะได้ว่างๆ
ไหนดูซิว่ามีอะไรที่เอามาใส่เป็นเชื้อเพลิงได้บ้างโอ้
โอ้
สวยแล้วมืดแล้วสิกัปตัน
ว้ายเสียงอะไรวะตกใจว้าย
แม่มดกัปตันบนฟ้าแม่มด
อ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต่อยแน่กระโดดฟันเลยเฮ้ยจับนี่แน่เฮ้ยกัปตันมีปืนไม่ใช่เหรอยิงเลย
โอ้ย โอ้ย เอ้ ยอ้าว
เฮ้ยนี่ล่วงไปเลยแม่มดเดี๋ยวนะมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวคืนนี้แม่มดมาเต็มเลยกัปตันยิงเลยกัปตันยิงเลย
เอ้ย เอ้ย
โอ้ย
กระสุนหมด
สวยแล้วต้องกระโดดฟันกัปตันต้องกระโดดฟัน
โอ้ยหน่อยแน่อย่าแม่มดตรงนี้ดิหน่อยแน่ลุมเลยชิกกี้เออเออเออเอ้ย
ลุมเลย นี่แหละ นี่แม่มดเหรอแม่มดเหรอ
เออ โอ้ยแม่มด
โอ้ยเฮ้ยอะไรอีกอะมาอีกตัวหนึ่งอย่างนั้นเหรอโอ้ my god อะไรกันล่ะเนี่ยคืนนี้มันคืนแม่มดนี่นะเอ็นเจ เฮ้ยมัวแต่เล่นกันเมื่อกี้นี้เจอแม่มดฆ่าจนได้กัปตัน
เฮ้ยฉันบอกแล้วยังไงเราให้เก็บกระสุนไม่ยิงแม่มดน่ะมายิงกันเองอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยสวยชะมัดเลยเอาเป็นว่าขายของกันก่อนดีกว่าโอ้เอ็นเจดูเหมือนว่าเราจะมาถึงเมืองแล้วนะ โอ้ย
โอ้ยการมาถึงเมืองแรกของพวกเราตื่นเต้นชะมัดเอาล่ะเข้ามาในช็อปปืนแล้วมาดูกันซิว่าจะซื้อปืนอะไรดีอันดับแรกเลยนี่คือลูกกระสุนเหรอแล้วก็ปืนสั้นแถมยังมีปืนที่แบบว่าดูล้ำสมัยด้วยอ่ะปืนนี้เหมือนไม่ใช่ปืนของมนุษย์ปกติเลยแฮะว้าวนี่มันป้อมปืนสุดโหด125 เหรียญเลยแล้วก็กระสุน ตัดสินใจไม่ได้อะซื้อไหนดีอะนู้นดีเรือนี้ดีอันนู้นอันนี้อันไหนอ่ะ
เอ็นเจ
ว้ายโหยจิกกี้ทำอะไรของนายเนี่ย
ฉันจะบอกว่าเหลือเงินไว้ซื้อเชื้อเพลิงบ้างนะอย่าไปซื้อปืนหมด
โอ้โหลืมไปเลยแฮะว่าแต่ว่านายมาช่วยตัดสินใจหน่อยสิว่าจะซื้อปืนอะไรอ่ะ
เอ๊ะปืนอย่างนั้นเหรอโอ้ถ้าซื้อปืนแล้วก็ต้องซื้อกระสุนด้วยเพราะฉะนั้นซื้ออันถูกๆไปก่อนก็ได้มั้ง
งานปืนสั้นกันแล้วกัน
โอเค
อันนี้ฉันให้นาย
เฮ้ยเธอซื้อให้ฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ
ขอบคุณฉันซะสิ
ขอบคุณครับกัปตัน
ค่อยยังชั่วหน่อยเอาละ
แต่ว่าผมขอกระสุนด้วยได้ไหมอ่ะ
ฉันให้นายกล่องนึงก็แล้วกันอ่ะ
ว้าวโหสมกับเป็นกัปตันจริงๆเลย
แม่เป็นกัปตันมันก็ต้องดูแลลูกน้องเป็นธรรมดา
เอาแหละต่อไปก็ไปซื้อเชื้อเพลิง
เฮ้ยเหมือนจะมีหมู่บ้านใหญ่ๆอยู่นะน่าจะมีของดีๆให้พวกเราบ้างนะเนี่ย
โอ้โหบ้านใหญ่ชะมัดบ้านคนรวยนี่นะแวะหน่อยดีกว่าเอ็นเจ
พอใจแล้วเดี๋ยวฉันไปจอดหน้าบ้านอีกหน่อยนึงเอาละ
นี่แน่นี่แน่โอ้โหมีปืนแล้วไม่กลัวซอมบี้แล้วตอนเนี้ย
แต่กลัวกระสุนหมดไปด้วยก็ดี
โอ้จริงด้วยสิตอนนี้มีแค่30 นัดเองนี่นะ
ก็ใช่นะสิโอ้ยอย่าปืนมาจ่อหัวฉันสิเฮ้ยชิกกี้มันไม่มืดไปหน่อยเหรอข้างใน
เฮ้ย
เฮ้ยออกมาต้อนรับกันเลยอ่ะ
นี่โอ้โหโอเคนี่เอาปืนไว้ใช้ตอนฉุกเฉินก็พอแล้วซอมบี้พวกนี้กระจอก
โอ้ย ใช่เอาไว้ยิงแม่มดดีกว่าเอ้ย
เฮ้ยข้างหลังเฮ้ยนี่แหละ
เอ้ย
เรียบร้อย easy
โอ้ยที่นี่มันเยอะชะมัดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย
เสียงอะไรอ่ะ
มีพวกดาวอยู่ข้างในบ้านด้วยสิ
หมดแล้วชิกกี้
เฮ้ยโอ้โห
ไปที่รถไฟกันก่อนไหมอ่ะของเต็มเลย
เรือไม่ใช่รถไฟเอ็นเจ
ไปที่เรือกันก่อนน่ะ
โอเครีบกลับเรือกันก่อนดีกว่า
เฮ้ยชิกกี้น้ำมันใกล้จะหมดแล้วอ่ะนายมีเชื้อเพลิงบ้างไหมเนี่ย
อ๋อฉันพอจะมีเชื้อเพลิงอยู่นะ
ยัดเข้าไปเลย 8% แล้วชิกกี้เฮ้ยชิกกี้อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหวิ่งมาแล้วน้ำมันหมดพอดีเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่างนี้เราต้องสู้แล้วล่ะเอ็นเจถ้าอย่างนั้นน่ะ
โอ้ ยเจ้าตัวนี้
เอาแหละมายิงมันเลยเอ็นเจ
นี่แน่นี่แน่โอ้ย
เฮ้ยมันกระโดดด้วยมันกระโดดด้วย
น่ากลัวน่ากลัวท่าทางน่ากลัวที่เล็กที่ก็ชอบกล
โอเค เหมือนว่ามันจะเป็นบิ๊กฟุตนะ
ว้า
โอ้ดูสิเอ็นเจนี่ดู
ว โอ้ยตัวใหญ่ชะมัดเลยอ่ะ
เธอคิดว่าเราควรจะเอาไปขายหรือว่าจะเอาไปเป็นน้ำมันเนี่ย
ฉันว่าน่าไปขายน่าจะดีกว่านะระดับนี้น่าจะได้เงินดีอ่ะ
นั่นสินะโอเคเดี๋ยวฉันลากไปขายเอง
โอ้ยเซ็งเลยได้เงินมาเท่านี้แต่อย่างน้อยก็ซื้อถ่านได้ก้อนหนึ่งอ่ะ โอ้ย นี่ขอไม่
เฮ้ยเฮ้ยกัปตันทำอะไรอะ
ฮะ อะไรอย่างนั้นเหรอ
กัปตันขโมยตังค์ผมทำไมอะ
ไหนอ่ะไม่ได้ขโมยเลยฉันถืออะไรอยู่เหรอไหนอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยต่อหน้าต่อตาเลยอะโอ้โหแล้วเหลือให้ผมแค่3 บาทเฮ้ย
ฉันก็ทำเพื่อพวกเราทั้งนั้นน่ะ
อย่าให้เห็นนะว่าเอาไปซื้ออะไรไร้สาระกัปตัน
ไม่ซื้อหรอกนะ เอาล่ะได้ถ่านมา4 ก้อนมาดูซิว่าจะได้คุย4 ก้อนก็เกือบเต็มแล้วเนี่ยเจ๋งแจ๋วโอ้ยชิกกี้ไปซื้อถ่านมาสิเฮ้ยชิกกี้
อะไรกัปตัน
โอ้ยนี่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ที่ซื้อถ่านเลยนะชิกกี้นายควรจะเอาเงินไปซื้อถ่านไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีเชื้อเพลิงแล้วพวกเราก็จะตายกันหมด
โอ้ยขอสักกล่องหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เฮ้ยนายมีเท่าไหร่จะซื้อกล่องนึงอ่ะจาก2 ก้อนจะเหลือก้อนเดียวนะพวก
เอ้ยผมไม่มีกระสุนใช้แล้วผมมีแค่10 นัดเองผม
10 นัดก็เก็บไว้ยิงแม่มดหรือเก็บอะไรที่มันไว้ยิงเบนสินายจะใช้อะไรเยอะแยะแล้ว
เฮ้ย โอ้เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยก็ได้ไปซื้อเชื้อเพลิงก็ได้โถ่เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยอันนี้มันคุ้นๆหรือเปล่า
อะไรเนี่ย หาทองเฮ้ยชิกกี้ถึงเวลาของพวกเราแล้วแม่มด
โอ้ย ไหนเอาแหละพร้อมยิงแล้วโอ้ย
โอ้ยไม่ถึงชิกกี้เพิ่งยิงจะได้
ถึงหรือยังอะ
นี่ถึงแล้วยิงเลย
โอเค
โอ้ยแล้วยิงก็มาได้
เอ้ยโหก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ
ล่วงแล้วซ้ำเลยชิกกี้
เฮ้ยไม่ต้องซ้ำเอ็นเจ
มาอีกตัวแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันจะมาอีกหรือเปล่ามาอีกเอ็นเจมาเรื่อยๆเลย
เอ้ย
เอ้ ย3ตัวแล้ว3ตัวแล้วโอ้มาอีกตัวแล้วเอ็นเจ
เอ้ย
เอ้ยโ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 อ้ยอย่าลืมดูเลือดนะตอนนี้เลือดเราเริ่มจะแย่แล้วอะ
โอ้ยแย่จริงด้วยแฮะ
กระสุนจะหมดแล้วด้วยเอาไงดี
โอ้ยชิกกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวยนะชิกกี้ นายไม่มีนี่เลยเหรอโอ้ยมันไกลเกินอ่ะ
โอ้ย เฮ้อ
อ้าวชิกกี้
เอ็นเจเธอชุบฉันได้ไหมไม่มี bandage ไม่นะ
ฉันมี
เอ้ยทันหรือเปล่า
มันต้องทันส
เฮ้อโอ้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 นี่ฉันฟื้นได้แบบว่าฉิวเฉียดไปเลยอะโอ้ยขอบใจมากนะเอ็นเจเกือบไปแล้ว
ิ โอ้ยฉันเอาดูเลือดเธอสิโอ้ยชิกกี้หุยตัวนั้นในตัวนั้น
It's a big foot big foot It's a big foot
ยิงเลยไม่ยิงไม่ได้
ฉันไม่มีกระสุน
งั้นทำไมนายไม่มาขับแล้ว
โอ้นั่นสินะเดี๋ยวฉันขับให้ไหมอะ
มันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยฉันขับไม่ได้โอ้ขับได้แล้ว
สวยแล้วฉันชิกกี้ โอ้ยมันสะดุดมันสะดุด
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย bug มัน bug เอ็นเจโอ้มันกัดจ้ะ
โอ้ยชิกกี้
เอ็นเจข้ามมาแล้ว
มันไปไหนแล้ว
อีกแค่แป๊บเดียวโอ้โหโอ้โห
ว้าย
ตัวยืดเลยเอ็นเจระวังเอ็นเจ
แล้วมันไม่ได้มีสอง
โอ้ยมานี่เร็วขึ้นเรือมา โอ้ยตายแน่เอ็นเจตายแน่ตายแน่ตายแน่
โอ้โหตายแน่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 อ้าว
เฮ้ยน้ำมันก็หมดพอดีโอ้ my god
ชิคกี้
เหือน้ำมันมาหมดอะไรตอนนี้
37,769
เออ